ให้รถให้รถ โอ้ลูกไป ไปลูกไปไปลูกไป บ่ต้องหาพ่อหาแม่แหละ เออพ่อก็จะพ่อคุณครูตีรถเด้อ คันว่าบ่ฟังคุณมึงเห็นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอาห้องคุณอามันมีผีได้ไปเฮาเข้าห้องมันมี
ร้องปะ ไม่ร้อง โอ้ยเก่งมากเลย จูเนียร์เอาอย่าอมสิลูกอย่าอมผ้า สนุกไหม ไม่สนุกเหรอ โอ้ยผมเยอะ
พี่ตังลูกเล่นในตะกร้านะคะห้ามเทลูกเด้อ เล่นในตะกร้า
ยิงฟันสิ ฟันหายไปไหน
ชุดเข่งกับจอมเทคุณแจ็คนะ
ฟันหายไปไหนคะ จูเนียร์ร้องทำไมคะ
นี่นี่เดินยิงให้คน
โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเนี่ยช่วยเก็บของเล่นให้คุณแจ็คด้วยเร็วๆคนเก่ง เดี๋ยวครับเนี่ยครับ
ให้ผมบอก
เนี่ยครับ มันน่ารักที่ไหนร้องไง
ชุดเขนไม่เทของเล่นเด้อเขนเด้อ เขนไม่ต้องเทของเล่นนะคะ
เด็กๆเล่นของเล่นด้วยกันไม่ต้องเทนะลูกนะ
ไม่ต้องเทดูเด้อในตะกร้าเลย
แมสหนูล่ะแมสหนูล่ะหนูเอาแมสมาไหม เอาแมสมาไหมครับ
เธอบอกกับใครให้กัน แต่บอกเขาบอกว่าเราไป
จะไปหาใคร หาใครนะ
ไว้ก่อน
หาใครเชื่อจำหาใคร
ต้องปิดก่อนปิดก่อนกิ้งกือมันจะเข้ามา
น่าสงสารโอ้ยน่าสงสารไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเอาดูตัวเองก่อนหล่อไหมดูตัวเองก่อนหล่อไหม ดูเนี่ยดูตัวเองก่อนหล่อไหม
ไอพรพี่ลูก ไอพรมา
หล่อไหมตัวเองหล่อไหม หาใครหาพ่อ
เอานมให้กับพลอยแล้วก็เอาที่ชูด้วยนะคะ เดี๋ยวที่มันจะมา
น่าสงสารน่าสงสาร
มามาใส่เสื้อไหม
ไม่ร้องของเล่นมีของเล่นมีเยอะแยะ จูเนียร์ของเล่นมีเยอะแยะ
ขนาดเด็ก
จูเนียร์ของเล่นมีเยอะแยะ
ตาลุงดำ
หล่อไหมหล่อไหม เนี่ยครับโอ๊ย เอานั่งตักเที่ยวกันละให้นั่งตักให้นั่งตักห้านาทีอ่ะนั่งตักนี่นั่งตักนี่นั่งลง อ่ะนั่งตักนั่งตักห้านาที
ห้ามห้ามเทเด้อ มีห้ามเทเงินบอก
อย่าไปหาพ่อแรม แล้วไปวัดแล้ว อ่ะนั่งตักนั่งตักให้นั่งตักห้านาทีนั่งตักก่อน อ่ะนั่งตักก่อนนี่เร็วๆ โอ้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 
เอารถจะจ้างหน่อย เอามาใส่เสื้อก่อนเอามาใส่เสื้อก่อน
จูเนียร์ดูดิดูจูเนียร์มันไม่หล่อเลยลูก จูเนียร์มันหล่อตรงไหนนี่ดูสิ จูเนียร์เป็นอะไร
ไปแฟดแฟดกินข้าวน้องเพชรมาแล้ว
โอ้ยพอเล่นไปทำงานครับ ยายแก้วก็ไปทำงานจะร้องทำไม จูเนียร์โอ้รักจูเนียร์รักจูเนียร์รักจูเนียร์ครับไม่ร้องไม่ร้องโอ้ เอายิ้มหล่อเธอดูก่อนยิ้มหล่อยิ้มหล่อเจ๊โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะยิ้มหล่อยิ้มหล่อ เอากินข้าวกันวันนี้มีต้มเส้นค่ะก๋วยจั๊บนะคะ อร่อยมากเลยนะจูเนียร์ เอาไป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 
เนี่ย วันนั้นดูนอนดูคลิปหนูเนี่ย
ไปไป
หาบะแลมบะแลม
โอ้ my god สนุกไหม ไม่สนุกเหรอ อะไรนะ
ไป
ไปไหน
เอารถไฟเอ็นก่อน
ไปไส ไปเลยลูกพี่ จูเนียร์คักๆนะจูเนียร์เนาะ
ตีบตีบพอลูกพี่
เอาลูกพี่เป็นไงลูกพี่
พ่อแม่ลูกพี่
เกาะแม่ลูกพี่เกาะแม่ลูกพี่ มันบอกกอบลูกพี่ เอาไป จูเนียร์หันมานี่ก่อน จูเนียร์หันมานี่ก่อนยิ้มหล่อก่อนยิ้มหล่อ ฮ่าฮ่า ใครน่ะ ร้องไหม คนนี้ชื่ออะไรนะคุณแจ็คคนนี้ชื่ออะไร เพื่อนชื่ออะไรนะ
ไม่ ไม่ต้อง
เฮ้ หนูชื่ออะไรนะลูก
มามา
หนูชื่ออะไรบอกพี่อ้อสิ ค่ะหนูชื่ออะไรบอกพี่อ้อสิ คุณครูแจ็คพาเด็กไปเข้าห้องน้ำหันออกสิลูกจะได้เห็นตัวมันอย่างนี้สิ นี่คุณแจ็คคนนี้ชื่ออะไรนะ
เอามาแม่
เทอร์โบโหผู้หญิงชื่อเทอร์โบ
อย่าเคาะห่วย อย่าเคาะ
เทอร์โบ ดูจูเนียร์สิดูจูเนียร์สิ
หายด้านไหน
จูเนียร์ทำอะไรอยู่
เจ
เดี๋ยวพี่อาร์ตดูก่อนดูก่อน เทอร์โบเทอร์โบอย่าซนลูก
เออไปไป ไปห่วย ไป
ให้เพื่อนเล่นด้วยจูเนียร์ให้เพื่อนเล่นด้วยเล่นด้วยกันเอาคนละคัน
เอาคนละคัน
นี่ของจูเนียร์นี่ไงอีกอันนึงนี่ไงลูกนี่เอาคนละคันอย่าไปแย่งกัน เออให้ให้จูเนียร์ให้จูเนียร์
เอาเอา
เนี่ยสนุกไหม สนุกไหมครับ เนี่ยฟังพี่อ้อนหน่อยสิ
อ้าวแบบ
ลูกกันนะอีตาคนแบบ
ไหนล่ะขนมไหนล่ะขนม ขนมอยู่ไหน
ขนมอยู่นี่
ขนมอะไรครับ
เอานี้
ขนมช็อกโกแลตโดนัทกินมั่งกินมั่ง
ไหนก็ได้
กินมั่งแบ่งให้แบ่งให้เอาตัวไหนให้
เอานี้
โอ้ยเอามาจากไหนครับเอามาจากไหนครับโอ้ยตายละ
มาแต่วัด
เอามาแต่วัดวัดวัดใครเอาให้นี่ พระอาจารย์เอาให้เหรอ
เนี่ย ใช่
อืมแซ่บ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  อืมพอแล้วพอแล้วบังพอพี่เอาเก็บไม่หมดเอาแค่นี้พอ หนูจะกินเองเหรอ
ไปไปไป
ไปไปไป
วางนี้ก่อนเดี๋ยวแม่จะ
วางนี้ก่อน อือหือแซ่บบอแซ่บบอ โอ้ยจูเนียร์เก่งมากเลยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ
ปิดให้หน่อยอ่ะ
เอาปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อยเอาไงดีว่า แบ่งเลยเหรอ ไม่อ่ะโกไม่อิ่มแบ่งพี่อ้อนเนาะเก่งมากเลยอ่ะโอ้โหอร่อยมากเลย อือขนมจูเนียร์อร่อยสุดเลยอ่ะ
เปิดให้หน่อย
โอเคเปิดให้หน่อย
อันนี้ลิงอันนี้ลิง
ไหนลิง
นั่นน่ะ
อ๋อลิง
ถ่ายรูปให้ลิงด้วย
ถ่ายรูปให้ลิงด้วย
นี่
เดี๋ยวแกะให้ก่อนนะ
เอาช้างเอาช้างก่อนเอาช้างก่อนนะ
เอาช้างด้วยเหรอ เอาช้างก่อนโอเค
ถ่ายช้างก่อนนะ
อืมจูเนียร์ได้แล้วเดี๋ยวนะ มันต้องแกะตัวนี้ออกก่อน เดียวแล้วก็จะสูงขึ้น
ใช่
แล้วก็ทำอะไร ขับรถ
ขับรถ
ขับรถให้ใคร
ขับรถให้พ่อ
ขับรถอะไร
สูงแบบนี้
เหรอขับรถให้ใครรถอะไร
รถให้พ่อ
รถอะไรครับ
รถสเล้งรถสเล้ง
เอารถซาเล้งขับรถให้พ่อรถซาเล้งพ่อขับได้ไหมพ่อน่ะ
ขอพ่อขับไม่ได้
เพราะ พ่ออายุ
เนี่ยขับได้จริง
เหรอ
ๆนี่เราดูนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว <coughs> ขอบคุณครับ เก่งมากครับผม
โอ้น่ากินจัง
นักแซ่บบอแซ่บบอ มากินก่อนอือหือ แซ่บไหม แซ่บมากไหมรสชาติเป็นยังไง เปรี้ยว เปรี้ยวเหรอทำอะไร
คิวเอง
ทำอะไรครับ
เนี่ยมาเล่นเกมเถอะ
เอาจูเนียร์ง่วงเหรอ ตื่นแต่เช้าไปบิณฑบาตเอาไปเป็นไอ้นั่นสังกะรี
สวัสดีนารินด้วย สวัสดีนารินคนสวยด้วย สวัสดีครับก่อน
โนเนียโอ้โห
สวัสดีครับ
ชื่นชมผอศูนย์เด็กสอนเด็กได้ดีมาก
สวัสดีพี่เป้งคนใหม่ดิ สวัสดีครับก็หัวสวยๆเออ
กำลังจะทำคลิปเขาแต่เข้าแรกๆให้ค่ะนะอาปากค่ะนะอ้า อ้าค่ะนะ
อืม
แล้วก็เลย
เปิดเองเลย
นั่นนี่เปิดแอร์จังเลย
เอาทำไมทำไมอันแบบว่าไว้รูจมูกรูหนึ่ง โนนี่อ่ะดูดิเนี่ยใบรูจมูกเลย
เมื่อ เมื่อเช้าน่ะไปบิณฑบาตไหมครับ
ไป
เหรอได้ขนมเยอะไหมอ่ะ
เอาได้ขนมเยอะไง
เหรอ
เยอะเยอะครับเยอะครับมีหามีครับด้วยครับ
มีเยอะครับ
เออ
เก่งมากครับ
เริ่มเก่งแล้ว
ไม่มีร้องครับ
ร้องไหมร้องไห้ไหมไปโรงเรียนอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ร้องครับ
ไม่
ไม่ร้องครับ
ยาย
เยี่ยมมาก
ยายแก้วคงแพงน่าดูเลยเนาะยายแก้วเป็นหลอดยาดมใหญ่ๆยายแก้วเลยเนาะเนาะ
ใช่
ยายแก้วยาย
ใช
ใช
แก้ว่
่
เฮ้ยขึ้นไปถามกันดิ เรื่องเรื่อง แม่หันแม่ไม่เห็นอย่างนี้ฮะ แม่ใส่แม่แก้วนะไม่เห็นอย่างนี้เห็นแล้ววะ มากวดถนน อ๋อเราไม่เฮ็ดนี้หรอเราเฮ็ดอยู่นี้หรอ
แต่จริงๆนะถ้าเขาพูดภาษาย่อเด้อภาษาภาษาผู้ไทยเนาะมันบอก
ภาษายอ
เขาสิแบบเป็นไอ้นั่นไดมีเสน่ห์ขนาดใด
เป็นเด็กหน้าเล็กเหมือนน่ารักนะ
ไม่ได้ หน้าเล็กเหรอลูก
เป็นเด็กนั่นเอง
หน้าเล็กกว่าพี่แป้งหน้าเล็กกว่าพี่แป้งหน้าคมสวยเลยนะพี่แป้งสวย
จูเนียร์จูเนียร์เรียนอยู่ใส่ลูก
เอาสามคนนี้ใครสวยลูกสามคนนี้ใครสวย
ชี้สิคะใครสวย
โอ
เอาบอกไหมบอกให้ใครสวย
้ย จักสิว่าไผสวยละบาดนี่
อาชี้ชี้ชี้
บอกให้นลินบอกสวยนลินสวยไหม
ใครสวยคะชี้ด้วยลูก
อะนลินสวยไหมครับ
วันนี้
อ้าย
คนไหนล่ะ
จูเนียร์มาหาพี่อ้อมมาหาใกล้ๆเราเร็ว
คนนี้
แล้ว พอเหรอพอสวยไหม
โอ้ย
สิบบาทเนี่ยแต่ก่อนค่อยขึ้นในใจว่าถ้าจูเนียร์ชมนะมันจะให้
พอสวย
อยากได้ตังค์ใช่ไหมนี่อยากได้ตังค์พี่อ้อใช่ไหม
เลยนะเลยในกระเป๋าสิบ
อยาก
อยากได้มื้ออื่นพอมื้ออื่นจะเอาเด้อมันเห็นไม่ได้
อยาก
อยากได้ครับ
ถืออย่าง นะครับมื้ออื่นมื้ออื่นจะเอาได้ยี่สิบบาทนะไม่ได้ถืออย่างลงมา โอเค ไอจูเนียร์จูเนียร์ว่าภาษาย่อให้ฟังแน่ ว่าภาษาย่อให้ฟังแน่ เมื่อเช้านี่ไป
ภาษานั่นอยู่สาย
ไปบิณฑบาตมาจะบอกเมื่อเช้านี่
บิน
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 บินกับผู้ใดพระอาจารย์หยัง
บินขึ้นนก
พระอาจารย์หยังไปกับพระอาจารย์หยัง
บิน กับ วากับกูวาแก้ว
ครูบาแก้วอ๋อมากับครูบา
วา วาแก้วนำ
ครูบาแก้วนำ
ครูครูวาครูวานุ่มไม่ได้ไป
ครูบาหยัง
ครูวานุ่มไม่ได้ไป
ครูบานุ่ม
อืม
เออแล้วไผ่ขับรถแล้วไผ่ขับรถ
ตาแหลมขับรถ
ตาแลมขับรถบ่
ใช่
อ่า
ขับรถพระ
ขับรถพระโอ้ยตาแลมคือสิ ได้บุญหลายเนาะไปแล้ว
เอาวางให้สวยๆให้สวยๆขอบคุณครัับ
คร บ ขอบคุณครับโอ้โหเยี่ยมมากเลย
เอาแล้วป้าลินล่ะ
นารินล่ะนารินล่ะ หายปรินน้ำมันขนมเลิงเลยวะ
เบิร์ดหรือยังขนมเริ่มหัน เบิร์ดล่ะ
อันนี้อันนี้สิกินกับปลาลินดอกอันนี้ไปให้เลิงเก็บไว้เลย
เอานี้ว่าให้เลิกเก็บไว้เอาไว้ให้ตาหาเด้อ
ให้ปะหาเด้อสิกินกับกันสามคน
เอามีการเอาขึ้นเบิร์ดมาดิ ไม่ได้กินจ้าอันวันนี้
บ่ได้กินจ้อยบาดนี้ เอ้า
ขึ้นไปกรอกข้อมูล เนี่ยทำอะไรลูก
โอ้ยจับมือเลยเอ้ยจับมือผู้สาวแท้
เล็บยาวนะเนี่ยเล็บยาว
จูเนียร์มาดูอะไรนี่เร็วๆ กินน้ำแน่ กินน้ำแหน่ขนมนี่อ่ะขออันหนึ่งอ่ะขออันนี้ขอบคุณครับโอเคโอ้ยพี่กระตองใจดีมากเลยพี่กระตองใจดีสุดๆเลย
เหมือนกันนี่ ของหนูสีนี้เฉยๆ
ของพี่สีน้ำเงิน
เนี่ยมาเปลี่ยนกัน
มันมันมีคนร้องมันมีอะไรสีนี่ของพี่จ๋าก็เหมือนกันเนี่ย
อือหือ
กินน้ำแม่อ้ายกันได้เออ
จูเนียร์ครับอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
รสยังของจูเนียร์
รสโค้ก
รสโค้กเหรอของจูเนียร์
อันนั้นรสอะไร
รสสีน้ำเงิน
รสโค้กอันนั้นรสบลูเบอร์รี่ แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บบอ
เนี่ยมีคนร้องไห้อยู่ตามโทรศัพท์นะ
เหรอมีคนร้องไห้อยู่ตามโทรศัพท์
ใช่
ดูเมื่อกี้ใครร้องไห้
ดูด้วย
ไม่ใช่ใครร้องไห้ครับ
ตัวเนี่ย
อาจูเนียร์ร้องไห้ตอนนี้ร้องไห้ไหม
ทำไมร้องไห้
เก่งแล้วใช่ไหม เก่งยัง
ปิดสนามสองเนาะพี่
เก่งมากเลย
ใช่
เมื่อก็ไผ่
เมื่อกับพี่เรื่อง
เอ้ายายเลิงทำงาน
เขียนหนังสือไปแล้ว
เฮ้ยมีการบ้านไหม
นี่ดูดิ
มี
โอ้เรื่องมาแล้ว
เลิงมาแล้วสิเมื่อก็ไผ่ล่ะ
มีแม่กับยายลงเนี่ย
เอาสิบเมื่อก็ยายแก้วบ่
แม่กับยายลง
เอายายเลิงยังบ่ถึงเวลาเลิกเรียนเอายังบ่ถึงเวลาเลิกงาน เออยายเลิงยังบ่เลิกงานไหน เออ เมื่อเสร็จกันบ้านพูดแล้วเหมือนว่าได ดูกันบ้านหน่อยจูเนียร์ดูหน่อยสวยไหม โอ้โห สวยไหมอ่ะ
สวยไหมเนี่ย
สวยไหมกันบ้านน่ะ
สวยดิ
สวยดิโอ้เยี่ยมอย่างนี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเขียนหลายครั้งตอนนู้นเดียวเดียวเดี๋ยวเนี่ยจะบอกคุณให้เอาการบ้านในเนี่ยนำ
เหรอโอเค สุดยอด สวัสดีค่ะคุณหมี สวัสดีครับสวัสสวัสดีครับก่อนสิ
สวัสดีครับผอก่อน
ไม่สวัสดีครับคุณหมีก่อนพอสวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับคุณหมี
แกไม่ยอมสิ
อย่ามาหยอกสิ
ไปดูไปคุยคุณนุ้ยรออยู่
มาเด้อมาเด้อห้องไปเข่าเด้อ
เคาะประตูเป็นครั้งที่สาม
น้องพลอยมาค่ะ
ลูกน้อย เปิดประตูให้แม่หน่อย แม่เอาอาหารมาให้พวกเจ้าจากในป่าแล้ว
เอาเท้าให้เราดูก่อน จะได้รู้ว่าใช่แม่ของเรา
ตัวนั่งกับจองตัวนอน
โอ้ผู้ผู้นั้นก็นอนอยู่
เมื่อลูกแพะเห็นเท้าสีขาวก็เชื่อว่าเป็นแม่